เป็นกราฟิกเหนื่อยแทบตายได้เงินแค่นี้ คุณกำลังเป็นอยู่ไหมคะ จะบอกว่าก่อนหน้านี้เราก็เป็นแบบนี้แหละ ตั้งใจทำงานมาก ได้รับงานมาชิ้นหนึ่งเนี่ย จะคิดงานนาน สร้างงานนาน เสร็จพอไปส่งลูกค้า ลูกค้าแก้งานหมดเลย บางทีไม่เอาเลยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เป็น skill นี้แล้วคุณเริ่มเบื่อ สิ่งหนึ่งเลยคุณจะต้องเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้ของคุณ คุณจะต้อง up skill ของคุณขึ้นมา แต่มันยังเป็น skill ที่คุณสามารถจะไปต่อยอดจากงานเดิมได้ อย่างอย่างส่วนตัวของวอปก็คือวอปขยับมาทำออนไลน์ถูกไหมคะอ่าแล้วออนไลน์ที่วอปกำลังทำอยู่เนี่ย มันก็เกี่ยวเนื่องกับงานที่วอปรัก มันก็เลยสนุกและก็ไปคู่กันได้ และทำให้เรามีรายได้เพิ่ม เอาง่ายๆว่าตอนนี้ถ้าคุณกำลังเป็นแบบเดิมนะทำงานเยอะเหนื่อยมากแต่เงินยังเท่าเดิมอยู่ คุณต้องเพิ่ม skill ออนไลน์เข้ามา แล้วคุณก็หาช่องทางที่มันสร้างรายได้เพิ่มจากสิ่งที่คุณมี แค่นี้ค่ะ มันจะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มกับงานที่คุณรักได้ด้วย อย่าลืมไปคิดนะคะ ว่าของเราทำอะไรต่อเนื่องจากสิ่งที่เราเป็นอยู่ได้ แล้วมันขึ้นเป็นออนไลน์ แค่นั้นค่ะ เท่านี้เลย แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ